ครับผม อ่าผมจะมาบอกนะครับว่า ครับ อี แปดห้า นะครับ ตอนนี้ลิตรน้ำมันก็อยู่ประมาณยี่สิบไอ้สิบเก้าจุด เก้าจุดเก้าสิบหรือเปล่านะจุดจุดเก้าเก้าสิบบาทประมาณนี้แหละ อ่า อี แปดห้า แล้วผมเติม อี แปดห้า เราดูได้ดูได้ มัน เดี๋ยวมัน ดูได้ไหมมันมัน มันดูไม่ออกอ่ะ อ่าดูดู นะ แล้ว อี แปดห้า นะครับ ใช้ได้จริงครับผม เติมแล้วครับ เติมจริงด้วยครับผม อี แปดห้า ล้วนๆครับ ผมใช้ อี แปดห้า อ่า อ่าดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า อี แปดห้า อ่า ถ้าใช้น้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งหรือเก้าห้านะครับ ตอนเช้ารถเราจะสตาร์ทแบบธรรมดาครับรอบเครื่องเดินปกติ แต่ถ้าน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ อ่า อี แปดห้า จะเป็นยังไงรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไฟ นะครับ รู้ยังเป็นไงครับดู ฟังเสียงครับ อ่าครับคงเห็นผลนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ แล้วตอนเช้าๆที่ใครรีบไปงานจะหงุดหงิดมากเลยครับ เพราะว่ามาเจอกับปัญหารถวูบในตอนเช้าในอากาศเย็นๆนะครับ ครับ อ่า ที่ออกมาพูดว่า เออโอเค อี แปดห้า ใช้ได้นะครับ ส่วนมากจะใช้กล่อง เอส ที ดี นะครับ เพื่อปรับจูน น้ำมันนะครับ อ่า นะครับ รถเดิมๆที่ใช้กล่องเดิมนะครับ จะไม่สามารถใช้ อ่า จะเนี่ยกรองน้ำมันไม่สะดวก อ่า พูดง่ายๆ อ่า อ่า เราจะทำคลิปต่อไปตอนที่ถอดหัวฉีดออกมาล้างนะครับ เราจะดูกันว่ามันหัวฉีดจะเป็นสียังไงแตกต่างกับจาก เก้าหนึ่ง เยอะไหมนะครับ อ่าครับ อ่าครับ ร้อยสิบ ตัวใหม่ครับผม ร้อยสิบ ตัวใหม่นะ โอเคนะครับ น้ำมัน อี แปดห้า ครับ ย้ำผมใช้น้ำมัน อี แปดห้า แต่ก็ใช้ได้จริงครับ ขี่ได้จริง รถยัง ยังไงรถยังไม่ได้ถึง ยังไม่ได้ถึงหนึ่งหนึ่งปีนะครับอ่าได้ประมาณ สิบประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่นะครับอ่า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ